มื้อนี้เฮาสิมีเมนูครับ ไก่กะเต็ดครับ ได้ไก่บ้านมา ได้ไก่บ้านมาตัวหนึ่ง ว่าสิเฮ็ดไก่กะเต็ดแหละครับ นี่ ตัวละโล เฮาก็สิมาตำเครื่องแกงกันครับ มีข่า กระเทียม ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด กระเทียมนะครับ เดี๋ยวเฮาค่อยใส่พริกแห้งไปทีหลัง อันนี้ตำให้มันละเอียดก่อน มันก็สูตรคือจั่งคั่วไก่นั่นนะครับ ใส่ตัวเดียวกัน เครื่องแกงตัวเดียวกัน เพียงแต่ว่าวิธีคั่วกับกะเต็ดมันต่างกันแค่นั้น อันอื่นคือกันเบิด เฮามาตำเครื่องแกง เดี๋ยวค่อยไปปรุงพร้อมๆ กันนะครับ มาครับ เฮามาเริ่มปรุงกันเลย ซีอิ๊วขาวครับ ปรุงคือจั่งคั่วไก่บ้านนี่นะครับ รสดี ฝาเขียวจักหน่อย ชูรส ต้องใส่หลายนะครับ นี่ ไอ้ที่เพิ่มมานี่คือสิเป็นน้ำมันหอยนะครับ น้ำมันหอย กะเต็ดไก่ของผมนี่มันสิเป็นนัวๆ แข็งๆ นะครับ ตาลนิด น้ำนะครับ น้ำหน่อย แล้วก็คนให้มันเข้ากันเลยครับ กะเต็ดไก่นี่มันสิประมาณนี้แหละครับ คนส่วนผสมให้มันเข้ากันก่อน ได้ที่แล้วค่อยเอาไปตั้งไฟ ให้มันระอุขึ้นมา น้ำไก่ น้ำเครื่องปรุงออก ไก่สุก ถือว่าใช้ได้ ถือว่ากินได้เลย ประมาณนี้ครับ บ่ซิมก็คิดว่าใช้ได้แล้วครับ เติมน้ำหน่อยหนึ่ง เฮาเติมน้ำกะว่าไก่มันสิสุกพอดี มันสิงวด น้ำมันก็สิงวดลง ตามความต้องการของเฮา จั่งผมนี่มักแบบข้นๆ เหนียวๆ จักหน่อยหนึ่ง เหนียวมันสิเหนียวก็ไอ้ตัวไอ้น้ำมันหอยนี่แหละครับ มันสิเหนียว ความชอบพิเศษครับ น้ำมันหอยผมมัก ซีอิ๊วขาวอีกจักหน่อยหนึ่ง ขอ หอม เติมลงไปเลยก็ได้ครับนี่ แล้วแต่คนมัก ใบกะเพรา ผมมักให้มันออกไปเลย ให้กลิ่นมันออก ให้มันออกไปคักๆ โลด บ่เกี่ยวกับเหี่ยวบ่เหี่ยวเลยครับ ผมมักให้มันออก ตุ๋นปิดฝาไว้เลย ให้มันอบอยู่ในนี่แหละ เดี๋ยวมาชมกันครับ ตั้งเตาก่อน ครับผม มา ไก่กะเต็ดเฮาเริ่มได้ที่แล้วครับ น้ำก็งวดพอดี ไก่ก็เปื่อยแล้ว เป็นไก่น้อย ต้มบ่โดนดอก มาชิมรสชาติกันเลย เป็นไง พอดี เผ็ดกำลังดี บ่เค็มไป บ่เค็มไป หวานน้อยๆ ปะแล่มปะแล่ม นี่ หวานไอ้เครื่องแกงครับ น้ำมันหอยอะ หวาน เคี่ยวเหนียว พอดี ตามที่ต้องการเลยครับ ปิดไฟปรุงได้เลย พร้อมเสิร์ฟครับ นี่ครับ หน้าตา พร้อมเสิร์ฟเลย โอ้ย ลืมหอม ลืมหอม เดี๋ยวใส่หอมก่อน เอาครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว พอดีเป๊ะเลยครับ บ่ต้องเติมน้ำปลา เดี๋ยวมันสิเค็ม นี่นะครับ เป็น มันบ่ค่อยเห็นปานใด นี่ครับ ไก่บ้าน กะเต็ดไก่ สิเอิ้นว่าขั่วไก่ก็ได้ครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ให้แหน่นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ